สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระ สยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ วันนี้จะให้ชม พระ วันนี้มาดูกันว่าที่ผมเก็บไว้เก่าจริงไหมถึงยุคไหมครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็มาชมพระ อันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะฮะ ก็มีสองพิมพ์ด้วยกัน นี่เป็นพิมพ์ เสน่ห์จันทร์แต่เป็นเนื้อชินนะเสน่ห์จันทร์นะครับ หรือนางสุโขทัยนะครับ และอันนี้ก็มีสามองค์นะอันนี้ผม ก็ได้มามีแค่สามองค์นี่แหละและอันนี้ก็จะเป็น นางพญานะครับเนื้อชินเงินนะ ส่วนมาก คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาจะเก็บพวกเนื้อชินเงินไว้เยอะนะครับ ผมก็ ไปเช่าบูชามามั่งแล้วก็ของ มรดกของผมก็มีอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะ ยิ่งมียิ่งเยอะยิ่งชอบนะครับก็เลย สะสมไว้มากพอสมควรก็เลยตอนนี้ก็มา ทำ อะไรแนะนำในการดูพระบ้างอะไรบ้างก็แบ่งปันไปให้ผู้ที่อยากจะได้นะครับเอาไป ขึ้นคอกันบ้างนะครับเนี่ย ดูนะครับ ขยาย นี่ขยายให้เห็นชัดๆอีกทีนึง นะครับอันนี้เนื้อชินเงินจะเป็นอย่างนี้เพราะเนื้อครูผมอยู่นี่ไงนะครับอันเนี้ย เนื้อครูนะครับ พระเนื้อครูผมมีเยอะนะฮะ เนี่ย พวกเนื้อเนี่ยพระพุทธรูปก็มีอะไรก็มี พวกนี้นะครับ จะดู นะฮะ เนี่ยดูฮะ นี่องค์แรก องค์ที่สองมีสามองค์นะครับ นี่เห็นไหม บางองค์นี่เนื้อระเบิดละ นะครับเนี่ยจะระเบิด เนื้อจะระเบิดแตกระแหงออกมาอย่างนี้ นะครับอันนี้ถ้าล้าง ก็จะเห็นชัดแต่ไม่ล้างแล้วครับอย่างเงี้ยกำลังสวย นะครับมีคราบมีอะไร อันนี้ของเดิมๆนะครับของเดิมๆไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอะไร นะครับอันนี้ก็เนี่ย ระเบิด นี่เป็นเนื้อชินเงินนะนางพญาเขาโค้งเนื้อชินเงิน ของพิษณุโลกนะ ก็ให้ท่านชมกัน นะครับ แล้วโทรมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาเป็น10 ปีละ ก็มีพระหลากหลายให้ท่านชมแล้วก็ มาแบ่งปันให้กับผู้ที่อยากจะได้ เพราะว่า ตอนนี้ก็ อายุมากไม่ได้ไปไหนก็เลยเอาออกมาไลฟ์ ให้ท่าน ชมกันดูกันนะครับ ก็ มีหลายท่าน นะครับมาแบ่ง ปันกันไป แทบทุกวันนะครับนะ เพราะผมลงคลิปทำเป็นใน YouTube คนต่างประเทศ นะก็ มาติดต่อมาอะไรนะครับก็ได้ เช่าไปบูชากันอะไรกันก็มีนะครับ แต่คนในประเทศไทยเราอันนี้แทบทุกภาคเลยนะครับนะที่มาแบ่งปันจากผมไป เพราะว่า ส่วนมาก คนที่ได้เห็นพระผมเขาบอกว่าดูง่ายแล้วพอได้บูชาไปองค์หนึ่งก็เอาไว้เป็นครูแล้วก็ออกมาแล้วก็มาเช่า ซ้ำอีกนะครับหลายท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับที่เราได้ มีบุญร่วมกุศลกันถึงได้พระ ดีๆที่ถึงยุคถึง สมัย นะครับไปใช้กันนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดราคาค่างวดเหมือนกับในท้องตลาด ราคาพอแบ่งปันกันไปเช่ากันได้ นะครับ แล้วก็ผมก็จะเน้นให้กันในการให้ดูพระเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีพระเป็นองค์ครูก็จะแนะนำให้ไปเทียบกับ โบราณสถานวัตถุหรือตะปูหรือเหล็กหรือ ไอ้พวก ขันลงหินพวก ถ้าไม่มีพวกขันลงหินพวกถาดเก่าๆที่เป็น80 ปี100 ปีเราก็ไปเทียบกับพวก เหล็ก อะไรพวกนั้นนะที่เก่าๆไม่ใช่เหล็กจมน้ำเหล็กที่มันอยู่ตามบ้านตามอะไรที่มันเก่าๆอ่ะแล้วก็กุญแจ เก่าๆนะครับพวกนั้น เราก็จะเห็นเนื้อแท้ของพระนะครับ ของผมนี่จะมีพระใหม่พระเก่าของผมเอาไว้เทียบดูกัน นะฮะเนี่ยอย่างอันนี้ก็20 ปีนี่ก็50 ปี อันนี้ก็30 กว่าปี อันนี้เขาลงยาไว้ ก็ออกมาเห็นไหม30 ปีก็สีจะเปลี่ยนไปเรื่อยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยต้องล้างมีล้างมั่งไม่ล้างมั่งเนี่ย เนี่ยเป็นพระที่ ไว้เป็นครูของผมนะครับ นะ แล้วมีกำแพงศอกด้วยอะไรด้วยแต่อันนี้เป็นพระกำแพงนะครับ มีหลายองค์ อันนี้ก็ เขาลงรักติดทองทองเก่าจะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เอาไว้คอยเทียบคอยดูอยู่เรื่อย แต่ถามว่าตอนเนี้ยซื้อพระไหมผมไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อของใครเลยเพราะพระผมเก็บไว้เยอะ แต่ผมจะมาบอกวิธีการ ดูพระให้นะครับนะ มันต้องเทียบมันต้องใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยครับ โอเคฮะก็โทรมาพูดมาคุยกันกับผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยามครับ